สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรและชาวนาทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับกับต้มยั่มกุ้งTV วันนี้เราจะพาไปตรวจเช็คความคืบหน้าล่าสุด เกี่ยวกับเงินประกันข้าว ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร ราคาอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคา ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในปีการผลิตที่ 2564/65 รอบที่ 1 งวดที่ 11 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าว ระบุวันที่ข้าวว่าจะเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 2564 นะครับ ช่องทางการเช็คเงินประกันราคาข้าว พี่น้องชาวเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ด้วยตัวเอง ผ่านทางแอปพลิเคชันธกส. เอโมบายได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่านทาง LINE Official BAAC Family ในกรณีลูกค้าที่สมัครใช้บริการ BAAC Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ของธนาคารธกส.ได้ทั่วประเทศเลยครับ วิธีการเช็คเงินประกันราคาข้าว โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิตที่ 2564/65 มีดังนี้ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์การตรวจสอบผลการรับการสนับสนุนโครงการรัฐ ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ chongco.inbaac.com 2. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักแล้วกดปุ่มค้นหา 3. ระบบจะแสดงผลการรับการสนับสนุน 1. สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จและได้รับเงินแล้วนะครับ หน้าจอจะแสดงผลการโอนเงินเรียบร้อยแล้ว 2. กรณีไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร โปรดติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการเพื่อที่จะรับสิทธิ์ต่อไปนะครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างสำหรับงวดที่ 11 กรมการค้าภายในได้เปิดเผยข้อมูลของคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้มีมติในการประชุมครั้งที่ 31/2564 เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2564 นะครับ ได้เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างการประกันราคาข้าว ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในปีการผลิตที่ 2564/65 รอบที่ 1 งวดที่ 11 ดังนี้ ข้อ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างการประกันราคาข้าว ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในปีการผลิตที่ 2564/65 รอบที่ 1 งวดที่ 11 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิตที่ 2564/65 ที่ระบุวันที่ข้าวว่าจะเก็บเกี่ยว ก่อนวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้นะครับ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 11,200.61 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 1867.60 บาท 3. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,936.67 บาท 4. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,154.29 บาท และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 9,316.15 บาทนะครับ ข้อ 2 การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้เกษตรกรกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 11 ในวันที่ 24 ธันวาคม 2564 ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 3,799.39 บาท 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 3,132.40 บาท 3. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,063.33 บาท 4. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 1,845.71 บาท และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 2,683.85 บาทนะครับ ลงชื่อนายอาวุธวงศ์สวัสดิ์รองอธิบดีรักษาราชการแทน อธิบดีกรมการค้าภายใน ประธานอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญๆจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ยอมให้เธอเป็น number one lady เพราะว่าเธอนั้นสวยและก็เซ็กซี่แอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอน baby มีแฟนหรือยังครับเพราะผม crazy ยอมให้เธอเป็น number one lady.